สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาอังกฤษเราก็จะยังอยู่กันที่unit เดิม นั่นก็คือ unit ที่ สาม Colors ในครั้งที่ สาม กันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้เตรียมหนังสือเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนเลือกสิ่งของตามคำสั่งได้อย่างถูกต้อง วันนี้นะคะเราจะเริ่มด้วยการฝึกอ่านในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ Open your book page seventy-five. Request คำขอร้อง Repeat after your teacher พูดตามคุณครู ซึ่งครูจะอ่านประโยคละสองครั้งนะคะ ครั้งแรกให้นักเรียนฟัง และครั้งที่สองให้นักเรียนอ่านพร้อมครูนะคะ แล้วครูจะแปลให้ทีละประโยคค่ะ Please show me a red cup. Please show me a red cup. Show me a red cup, please. Show me a red cup, please. อ่านักเรียนสังเกตไหมคะว่าประโยคทั้งสองประโยคในเขียนเหมือนกันเลย แต่ต่างกันตรงที่คำว่า please ประโยคแรกคำว่า please อยู่ด้านหน้า ส่วนประโยคที่สองคำว่า please อยู่ด้านหลัง โดยทั้งสองประโยคนะคะก็มีความหมายเดียวกันว่า กรุณาโชว์ถ้วยสีแดงคำว่า please ที่เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินก็แปลว่ากรุณาสำหรับภาษาอังกฤษเวลาที่เราต้องการขอร้องให้ใครทำอะไร เรามักจะมีคำว่า please ซึ่งคำว่า please ที่แปลว่ากรุณาสามารถเติมได้ทั้งข้างหน้าประโยคและข้างหลังประโยค แต่ถ้าเติมข้างหลังประโยคจะต้องมีลูกน้ำคำว่า please ด้วยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมักใช้คำว่ากรุณาอยู่ด้านหน้าอย่างเดียวใช่ไหมคะ กรุณาแสดงถ้วยสีแดง ไม่ค่อยใช้ว่าโชว์ถ้วยสีแดงกรุณา ถ้าฟังในภาษาไทยก็จะดูแปลกๆใช่ไหมคะ แต่ในภาษาอังกฤษนะคะ สามารถใส่ได้ทั้งข้างหน้าประโยคแล้วก็ข้างหลังประโยคเลยนะคะ มาดูประโยคต่อไปนะคะ Please point to the green apple. Please point to the green apple. Point to the green apple, please. Point to the green apple, please. อ่าสองประโยคนี้ก็คล้ายๆ ประโยคด้านบนเลยนะคะ ก็คือมี please ข้างหน้า แล้วก็มี please ข้างหลัง ประโยคในบรรทัดที่ สาม ที่ สี่ เนี่ย เราจะใช้ point to the green apple คำว่า point to นะคะ ก็คือการชี้ไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งรวมกันนะคะ ก็จะแปลว่า กรุณาชี้ไปที่ apple สีเขียวอ่าเดี๋ยวทีนี้นะคะ เราจะมา practice แล้วก็ฝึกพูดกันนะคะ ครูก็ได้บอกไปเมื่อครั้งต้นแล้วนะคะ ว่าคำว่า please นะคะ P L E A S E please แปลว่ากรุณานะคะ เราจะใช้ในประโยคที่เราต้องการขอร้องให้ใครสักคนทำอะไรสักอย่าง อย่างเช่น point to the book, please.
หรือ please point to the book ซึ่งทั้งสองประโยคก็แปลเหมือนกันว่า กรุณาชี้ไปที่หนังสือ เราก็ชี้ไปที่หนังสือนะคะและนอกจากที่ please นะคะจะนำหน้าประโยคแล้วเนี่ย ยังนำหน้าคำได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นนะคะคำแรกก็คือ stand up S T A N D stand U P up stand up ยืนขึ้นนักเรียนคุ้นๆคำนี้ไหมคะ ถ้านักเรียนมาโรงเรียนเนี่ย นักเรียนจะได้ยินคำนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นคำที่หัวหน้าห้องสั่งให้เพื่อนๆเนี่ยยืนขึ้น เพื่อที่จะทำความเคารพคุณครูใช่ไหมคะ ซึ่งการที่จะแสดงคำสั่งหรือขอร้องให้เพื่อนๆยืนขึ้นได้เนี่ย หัวหน้าก็จะพูดได้ด้วยกันสองแบบ นั่นก็คือ stand up please หรือ please stand up แปลว่ากรุณายืนขึ้น จะเป็นคำว่า listen L I S T E N listen ฟัง อย่างเช่น listen please หรือ please listen แปลว่ากรุณาฟัง ถ้าจะพูดให้ยาวๆหน่อยก็คือ listen to me please หรือ please to me listen กรุณาฟังฉันหน่อย ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้น เช่นเพื่อนทะเลาะกัน แล้วเราต้องการบอกให้เพื่อนหยุด เราก็จะพูดได้ว่า stop S T O P stop หยุด ก็จะขอร้องให้เพื่อนหยุดได้นั่นก็คือ stop please หรือ please stop ก็แปลว่ากรุณาหยุดนั่นเองค่ะ คำสั่งอีกคำหนึ่งนั่นก็คือ sit down S I T sit D O W N down sit down นั่งลงอ่ะก็จะตรงข้ามกับ stand up ใช่ไหมคะคำนี้นะคะ ส่วนใหญ่ในคาบเรียนภาษาอังกฤษเราก็จะได้ยินบ่อยๆ เวลาที่ครูสั่งให้นักเรียนนั่งนะคะ หลังจากที่เราได้การพูดคุยทำความเคารพกันเสร็จแล้ว นั่นก็คือ sit down please หรือ please sit down ซึ่งแปลว่ากรุณานั่งลงนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบเจ็ด Open your book page seventy-seven เราก็จะมาฝึกอ่านกันอีกนะคะ ซึ่งเราจะมา let's read อ่านคล่องนั่นเองนะคะ นักเรียนฟังพูดแล้วก็ชี้ตามนะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์สีทั้งสี่สีกันก่อนเลยนะคะ สีแรกนั่นก็คือ red R E D red สีแดง blue B L U E blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน green G R E E N green สีเขียว yellow Y E L L O W yellow สีเหลือง ทีนี้เราจะมาฝึกอ่านข้อความด้านล่างกันนะคะ ซึ่งแต่ละบรรทัดครูก็จะอ่านสองครั้ง ในครั้งแรกให้นักเรียนฟัง ในครั้งที่สองให้นักเรียนอ่านพร้อมครู ครูก็จะแปลทีละบรรทัดไปเลยนะคะ เริ่มกันที่บรรทัดแรกกันเลยค่ะ red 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 สีแดง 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 A red rat A red rat หนูสีแดง Show me a red rat.
Show me a red rat. แดงหนูสีแดง Here it is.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  มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ข้อความนี้นะคะเขาก็ได้พูดถึงสีแดงแล้วก็หนูสีแดง แล้วก็บอกให้เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ โชว์หนูสีแดงขึ้นมา เห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็หยิบรูปภาพหนูสีแดงขึ้นมา แล้วก็พูดว่ามันอยู่นี่ก็คือ here it is. Here it is นั่นเองค่ะ ไปค่ะ Blue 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 สีน้ำเงิน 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 A blue bird. A blue bird. นกสีน้ำเงิน Show me a blue bird. Show me a blue bird. แสดงนกสีน้ำเงิน Here it is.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  มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ข้อความนี้นะคะก็ก็พูดถึงสีน้ำเงินนะคะ ก็พูดถึงนกสีน้ำเงิน แล้วก็ให้เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ โชว์นกสีน้ำเงิน ผู้ชายคนนี้นะคะ ก็เลยหยิบภาพนกสีน้ำเงินขึ้นมา แล้วก็พูดว่า here it is. Here it is. มันอยู่นี่ มันอยู่นี่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ green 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 สีเขียว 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 A green gun. A green gun. ปืนสีเขียว Point to the green gun. Point to the green gun. ชี้ไปที่ปืนสีเขียว That's the green gun. That's the green gun. นั่นคือปืนสีเขียว ข้อความนี้เขาก็ได้พูดถึงสีเขียวนะคะ แล้วก็พูดถึงปืนสีเขียว แล้วก็บอกให้เด็กผู้ชายนะคะ ชี้ไปที่ปืนสีเขียว เด็กผู้ชายนะคะ ก็ชี้ไปที่ปืนสีเขียวแล้วพูดว่า That's the green gun นั่นคือปืนสีเขียวนั่นเองค่ะ Yellow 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 สีเหลือง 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 A yellow yo-yo. A yellow yo-yo. โยโย่สีเหลือง Point to the yellow yo-yo. Point to the yellow yo-yo. ชี้ไปที่ yellow สีเหลือง That's the yellow yo-yo. That's the yellow yo-yo. มันคือโยโย่สีเหลืองในข้อความนี้เขาก็พูดเกี่ยวกับสีเหลือง แล้วก็พูดเกี่ยวกับโยโย่สีเหลือง นักเรียนรู้จักของเล่นโยโย่ไหมคะ มีการสั่งให้เด็กผู้หญิงนะคะ ชี้ไปที่โยโย่สีเหลือง เด็กผู้หญิงก็ชี้ไปที่โยโย่สีเหลืองนะคะ แล้วก็บอกว่านั่นคือ yellow สีเหลือง That's the yellow yo-yo นั่นเองค่ะวันนี้เนื้อหานะคะก็ไม่ได้มีมากมายนะคะ ส่วนใหญ่ครูจะเน้นไปที่การฝึกอ่านนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งสุดท้ายนะคะของ unit ที่ สาม เรื่อง Colors นะคะนี้เราก็ไปดูแบบฝึกหัดที่เหลือนะคะ ที่เราจะต้องทำกันนะคะตามหน้าแรกเลยนะคะ หน้าที่ แปดสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ด ให้นักเรียนนะคะ คัดตัวอักษรตัว G ตัว P และตัว Q ที่มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีประโยคด้วยก็ให้นักเรียนนะคะ คัดประโยคนะคะที่สวยงามเต็มบรรทัดนะคะ หน้า แปดสิบแปด ก็เป็นการคัดลายมือเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะเป็นการคัดครึ่งบรรทัดนะคะ นักเรียนดูความสั้นความยาวของหางตัวอักษรให้ดีนะคะ คัดให้สวยงามนะคะ และสองหน้าสุดท้ายนะคะของ unit ที่ สาม นั่นก็คือหน้า แปดสิบเก้า และ เก้าสิบ นะคะ ก็จะเป็น test นะคะแบบทดสอบ ให้นักเรียนนะคะนำความรู้ที่ได้เรียนทั้งหมดทั้ง สาม คลิปนะคะ ตอบแบบทดสอบนี้นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ใน unit ที่ สาม เรื่อง Colors นะคะ ในคราวหน้าเราจะมาขึ้นบทเรียนใหม่กันก็คือ Unit ที่ สี่ What do I have นะคะจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันคราวหน้านะคะ ครั้งนี้ครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ